เข้ามานั่งก่อนได้เลยจ้า
หนู
อ๋อ อยากได้ขวดนี้ใช่ไหมจ๊ะป้า เอาไปเลยจ้ะ
ขอบคุณนะ
ป้ายังไม่ได้กินอะไรมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่
งั้นนั่งก่อนนะ เดี๋ยวหนูไปหาอะไรมาให้กินจ้ะ
กินข้าว
มาแล้วจ้า ค่อยๆกินนะป้า มันร้อนอย่ารีบ ป้า กินที่นี่ก็ได้จ้า ไม่ต้องใส่กล่องหรอก
ป้าว่าป้าเอากลับไปกินที่บ้านดีกว่านะเดี๋ยวลูกค้าคนอื่นจะว่าเอา
งั้นก็ตามสบายเลยนะจ๊ะ ป้า เดี๋ยวก่อน
กินข้าว นี่ข้าวอร่อยมากเลย
แม่เอาข้าวจากไหนมา
แม่ไปทำความสะอาดบ้านแรกมา
แลกมา
ไหนหนึ่งขวดหนึ่งขวดหนึ่งขวดขวดหนึ่ง10 บาท อันนี้ขวดที่สองสองขวดสองสิบสองขวดเป็น20ขวดที่สามเท่าไหร่อ่ะ10 20 10 20โอ้30 บาทได้แล้ว30ยายเคยสอนไว้ตอนตายยายบอกแม่ว่า เราอย่าเอาของใครฟรีๆ
แล้วแม่กินข้าวหรือยัง
แม่อิ่มแล้วแม่กินแล้วหนูกินนะแม่ป้อนกินนะอร่อย กินผักมีผักด้วยกินผักจะได้โตนะลูก เด็กดี เดี๋ยวแม่ป้อนนะ